อยากฟังเบื้องหลังที่ได้เล่นในเขา บี เอ็น เค มีอะไรสนุกสนุกบ้าง เออ ก็คือแบบว่า หนูแบบตอนแรกอะหนูลกมากเลยนะทุกคน เพราะว่าแบบเหมือนแบบว่าพี่เขาอะส่งรหัสส่งอะไรมาให้หนูอะตอนทุ่มนึงใช่ไหม ซึ่งแบบหนูไม่ได้อ่านไลน์ไงทุกคน แล้วหนูแบบคือมันไม่แจ้งเตือนมันไม่ขึ้นด้วยหนูก็ต้องแบบเข้าไปดูในไลน์เอ้ยหนูต้องเข้าไปดูในแชทเขาถึงหนูจะเห็นนะทุกคน อุ้ยเผื่อผู้ช่วยยับด้วยไม่เป็นไรหรอก เสร็จแล้วใช่ป่ะ แล้วหนูก็แบบเฮ้ยทำไง แล้วพอเขาส่งมาให้ตอนทุ่มนึงใช่ป่ะ แล้วแบบตอนนั้นอะเป็นเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆแล้วหนูก็บอก แล้วแบบว่าเวลาเราแบบเออ sign in เข้าไปเขาใช่ป่ะ เราก็ต้องแบบ เอาแบบ รหัสยืนยันจากอีเมลที่เป็นเจ้าของ account ใช่ป่ะ แล้วแบบหนูก็แบบขอ หนูก็เลยแบบส่งขออีเมลพี่เขาไปตั้งแต่ประมาณสองทุ่มกว่าๆทุกคน แล้วแบบจนประมาณแบบสองทุ่มสี่สิบอะเขายังไม่ตอบเลยทุกคน หนูแบบตอนนั้นใจหนูแบบเฮ้ยเอาไงอะแล้วเอาไงอะเอาไงดี แล้วแบบแล้วเสร็จแล้วก็เลยแบบ แล้วคือหนูเป็นคนที่ค่อนข้างไม่กล้าโทรอะแบบหนูไม่กล้าคุยกับคนที่หนูไม่สนิทใช่ป่ะทุกคน แล้วแบบหนูก็ไปถามแม่ว่าแม่หนูโทรหาพี่เขาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบหนูก็กดโทรไปแล้วแบบตอนนั้นที่หนูกดโทรคือเสียงหัวใจหนูแบบ ตื่นเต้นกว่าขึ้น theater อีกทุกคนตื่นเต้นแบบ จะโดนด่าไหมแล้วก็โทรไปแล้วก็บอกแล้วพี่เขาบอกอ๋อโอเคจ้าเดี๋ยวพี่จัดการให้แล้วเขาก็ให้รหัสหนูมาตอนสองทุ่มกว่าๆนะคะทุกคนหนูแคปไว้ด้วยนะว่าแบบหนูแบบได้เล่นเครื่องเอง เพราะว่า ได้เล่นแอป บี เอ็น เค ในเครื่องเองเพราะว่า รู้สึกภูมิใจมากทุกคนตอนหนูเข้ามาหนูแบบ แบบขนลุกเลยแบบกรี๊ด